ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบ sound ประมาณนี้นะครับผมก็โดนเลย แถมยังตัดเป็น Single Coil ได้อีก วงจร Passive Active ให้เลือกอีก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมารีวิวเป็นเบส Bacchus นะครับผม ตัวนี้พิเศษหน่อยเป็นงานผลิตที่ไหนครับผม
ตัวนี้เป็นงานผลิตที่ญี่ปุ่นครับ Made in Japan ครับผม
เป็นรุ่น Craft Series ตัวนี้นี่ก็ลายไม้แบบเดือดๆเลยนะ เป็นแบบเรียกว่าไงอะลายเสือครับผม แล้วก็ part อะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะบอกโดยละเอียดนะครับผม แต่ดูคร่าวๆแล้วเนี่ย มันเป็นแบบอะไรระดับสูงเลยนะ จากญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย ฮาร์ดแวร์ที่ใช้งาน fret กลมมาเลยนะ รู้เลยว่าแบบทำมาให้แล้วอ่ะ โอเคอ่ะ เข้าเรื่องสเปคเลยครับ ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่าอะไรครับผม
ที เอฟ ไฟว์ เอส ที ดี Ash BK-B-BN-MH Richlite นะครับ
สเปคไม้นะครับ เป็นอะไรครับผม
ตัวนี้นะครับ body ของเขานะครับ ตามชื่อรุ่นเลยครับ เป็นไม้ Ash นะครับ
เคลือบแบบ see through
ใช่
ให้เห็นลายไม้นะครับ แล้วก็ทำเป็นขอบดำๆ คล้ายๆกับพวก sunburst อะไรเงี้ย ดูคมสวยงามดี
คอของเขานะครับ เป็น Maple ครับผม Fingerboard เป็น Richlite นะครับ
Richlite เนี่ยก็จะเป็นวัสดุใหม่นะครับ ที่เป็นวัสดุทดแทนไม้ มีพื้นผิวที่แบบลื่นกว่า
ใช่ครับเรียบครับ
อ่า
ไม่มีเสี้ยนไม้ Nut นะครับ เป็น bone กระดูกนะครับผม ขนาด สี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับ ลูกบิดนะครับ ก็เป็นของ GOTOH นะครับ สเกลนะครับ สามสิบสี่ นิ้วครับผม ปุ่ม control นะครับ volume นะครับ มี balance นะครับ แล้วก็มีปุ่มปรับย่านนะครับ มีแหลมกลางเบสนะครับ แล้วก็มี Preamp สวิตช์ไว้ on off นะครับ เปลี่ยนเป็น Passive กับเป็น Active นะครับ Radius นะครับ สี่ร้อย อาร์ นะครับ ประมาณ สิบหก วัดจาก fret สิบสอง นะครับ สายที่ให้มานะครับ เป็นสาย Elixir นะครับผม สี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ของแถมนะครับผมก็จะมีอุปกรณ์ setup นะครับ เป็นเอ่อ Allen ขันคอนะครับเอ่อของ Japan นะครับ จะเป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะฮะ แล้วก็ Allen ตัวเล็กปรับ saddle ข้างหลังนะครับ
อ่ะ อย่างทรงอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทรงอะไรฮะ
จากที่ผมมองนะ ก็เหมือน Jazz Bass นะครับ เหมือน Jazz Bass นะแต่ว่า
อื ม
Pickup ของเขาเนี่ย ที่ original จะเป็น Single Coil หน้าหลังเนี่ยมันเป็นเหมือน humbucking คู่นะครับ ตัวนี้มันพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ คือมีสวิตช์เนี่ยสามารถตัดไปเป็น passive ได้ ก็คือเป็นเหมือน Single Coil ธรรมดานะครับที่ไม่มีย่านให้เราปรับ
อืม
แล้วก็
อืม
สามารถตัดเปิดไปเป็น Active ได้นะครับ แล้วก็ปรับย่านได้ อี คิว
อืม
ทุกอย่างนะครับ
อ่ะเผื่อใครไม่รู้จักว่า Active คืออะไร อธิบายสั้นๆแล้วกันนะครับผม Active ก็คือวงจรที่ใช้ไฟฟ้าเลี้ยง เขาจะส่งสัญญาณไปปรับแต่งโทนหรือไปทำอะไรสักอย่างก่อน เขาจะเรียกว่า preamp สัญญาณตรงเนี้ย ไปปรับแต่ง รวมทั้งตัดย่านเสียงรบกวน แต่งโทนเอาตามที่ต้องการเลยนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าแอมป์ตรงนี้ก็จะเป็นวงจรที่มักจะใช้กันในเบสนะครับผมก็ถือว่าเป็นเบสที่ครบเครื่องไปเลยนะครับ มีทั้งแบบ original แล้วก็เป็น modern แบบผสมผสมเข้าไปด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าตัวนี้เนี่ยมีน้ำเสียงพิเศษยังไงนะครับ เดี๋ยวลองให้ต้นเล่นให้ดูแล้วกันเล่นให้ดูทุกปิกอัพเลยนะ
ครับผม
โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับว่าเบสตัวนี้เหมาะกับใครมีน้ำเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็คุ้มค่ากับราคาไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ครับ
หลังจากที่ได้เล่นแล้วนะครับผมเป็นไงบ้าง
สำหรับไม้ Ash ก็จะมีโทนเสียงที่หนาหน่อยแล้วก็บวกกับเสียงปิกอัพของเขาเป็น
อืม
humbucking คู่นะครับก็จะได้เสียงที่หนาทุ้มนะครับ Pickup Neck เนี่ยครับก็จะมีเสียงที่หนาๆอุ่นๆก็ Pickup Bridge นะครับก็จะมีความใสขึ้นชัดขึ้นนะครับแล้วก็สำหรับ Preamp ย่าน อี คิว ที่ให้มานี่ก็ถือว่าโอเคนะครับปรับได้กว้างสำหรับตัวนี้นะครับการตัดคอยนะครับเปลี่ยนเป็น Active หรือ Passive นะครับก็แล้วแต่สไตล์ของนักดนตรีนะครับแล้วก็แล้วแต่สไตล์เพลงของเพลงที่จะเล่นนะครับก็สามารถปรับได้กว้างครับผม
ร็อกแต่ว่าเป็นร็อกแบบร็อกญี่ปุ่นหน่อยป่ะเรารู้สึก
ใช่สไตล์เขาก็จะออกไปทางด้าน
อ่า
Japan หน่อยนะญี่ปุ่น
ใช่ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบ sound ประมาณนี้นะครับผมก็โดนเลย แถมยังตัดเป็น single coil ได้อีก วงจร Passive Active ให้เลือกอีก คุ้มค่าเลยนะ อ่ะ แล้วอย่างสัมผัสในการเล่นเป็นยังไงบ้างครับผม
สัมผัสการเล่นตัวนี้นะครับ การ setup หรือการทำผลิตจากโรงงานถือว่าโอเคนะครับสำหรับ fingerboard นะครับที่เป็น Richlite นะครับ ก็
อืม
สัมผัสก็ลื่นใช้ได้ครับ ความสวยงามหรือความโดดเด่นที่ไม่เหมือนใครนะ ผมว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจพอสมควรนะครับ ลวดลายไม้ของเขาการทำสีการเคลือบ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ
อืม
ที่ให้มาสไตล์ทั้งวินเทจทั้ง modern นะครับ ผสมกันในตัวเดียว
สำหรับใครที่ต้องการทดลองสินค้านะครับ ก็สามารถเข้ามาลองได้ทุกสาขาเลยนะครับ แล้วก็สอบถามพวกเราได้ทุกช่องทางเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางติดต่อไปที่หน้าจอนะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับเบสตัวนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ